แผ่นเหล็กจะถูกป้อนเข้าเครื่องอัดซึ่งจะตัดเหล็กให้เหลือเศษเพียงน้อยนิด แต่ละวันเครื่องจะปั๊มก้านปัดได้ไม่ต่ำกว่า 900,000 อัน ก้านปัดที่ปั๊มแล้วจะยังติดอยู่กับแผ่นเหล็กเพื่อให้ขนย้ายไปสู่กระบวนการผลิตขั้นต่อไปได้สะดวกขึ้น ยางปัดน้ำฝนมีหน้าที่ทำให้กระจกหน้ารถสะอาดนั่นหมายความว่ามันต้องรับมือกับสภาพอากาศที่เลวร้ายได้ทุกชนิดมันจึงต้องทนต่อการสึกหรอได้ดีเยี่ยมอุปกรณ์ชุดนี้คือชุดทำสีก้านปัดอนุภาคของประจุไฟฟ้าสถิตกำลัง 800 โวลต์ ช่วยให้สีติดกับพื้นผิวโลหะได้ดีม่านน้ำชุดนี้ช่วยกันพื้นที่ทำสีออกจากส่วนอื่นโดยการดักจับสีที่กระจายอยู่กลางอากาศ ขณะที่อบก้านปัดกระบวนการเปลี่ยนยางดิบให้กลายเป็นใบปัดน้ำฝนก็เริ่มขึ้น ก่อนอื่นเราต้องป้อนวัตถุดิบเข้าไปในเครื่องอัดซึ่งจะอัดยางให้เป็นเส้นยาวๆซึ่งเมื่อตัดครึ่งแล้วก็จะกลายเป็นยางปัดน้ำฝน2 อัน ตอนนี้เราก็ได้ยางปัดน้ำฝนเส้นยาวมาแล้วแต่นี่เป็นแค่กระบวนการขั้นต้นเท่านั้น ขั้นตอนต่อไปยางจะไหลผ่านน้ำเกลือร้อนๆเพื่อให้เหนียวขึ้น แล้วก็ได้เวลาตัดให้ยาวตามที่ต้องการโรงงานแห่งนี้ผลิตที่ปัดน้ำฝนสำหรับรถหลายรุ่นดังนั้นจึงต้องใช้แม่พิมพ์สำหรับพิมพ์ที่ปัดน้ำฝนหลายแบบ เมื่อได้ความยาวที่ต้องการแล้วเครื่องก็จะตัดยางออกเป็น2 อันใบมีดที่หมุนอยู่จะตัดยางออกเป็น2 ส่วนเท่าๆกัน สิ่งที่ได้ก็คือยางปัดน้ำฝน2 เส้นเพื่อให้แน่ใจว่ายางมีคุณภาพดีจึงต้องเก็บตัวอย่างจากการผลิตแต่ละล็อตไปทดสอบ น้ำสกปรกจะถูกพ่นลงไปบนกระจกหน้ารถเพื่อทดสอบความสามารถในการทำความสะอาด เจ้าหน้าที่จะพ่นหิมะไปยังรถซึ่งอยู่ในอุโมงค์ที่มีอุณหภูมิติดลบ 30 องศาเซลเซียสในสภาพเช่นนี้ใบปัดน้ำฝนควรทำงานติดต่อกันได้ไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมงถ้าปัดหิมะไม่สะอาดหรือติดขัดไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ถือว่าไม่ผ่าน วิศวกรจะถือโอกาสนี้ประเมินผลการออกแบบก้านปัดน้ำฝนไปพร้อมกับประสิทธิภาพโดยรวม เมื่อพอใจในคุณภาพของใบปัดน้ำฝนแล้ววิศวกรจะเริ่มประกอบทั้งสองส่วนเข้าด้วยกัน นี่เป็นงานที่สำคัญในโรงงานผลิตที่ปัดน้ำฝน แต่ก็ออกจะน่าเบื่อ คนงานจะป้อนใบปัดน้ำฝนเข้าไปในเครื่องเพื่อประกอบติดกับก้าน แขนกลจะเลื่อนตัวยึดไปอยู่เหนือใบปัดน้ำฝนและหนีบให้เข้าที่ ชุดปัดน้ำฝนชุดใหม่จะผ่านหน้ากล้องที่เชื่อมต่อกับชุดคอมพิวเตอร์สำหรับตรวจสอบคุณภาพ แต่ก็ยังมีคนมาคอยตรวจชุดปัดน้ำฝนที่เพิ่งผลิตเสร็จออกมาจากเครื่องด้วย นอกจากจะต้องปัดสิ่งสกปรกที่พ่นลงไปบนกระจกหน้ารถแล้ว ชุดปัดน้ำฝนยังต้องจัดการกับวัตถุขนาดใหญ่อย่างใบไม้แห้งในฤดูใบไม้ร่วงได้ด้วย แต่เราก็คงต้องช่วยมันบ้าง ถ้าลุยโคลนมาเปรอะขนาดนี้ บริษัทผู้ผลิตแนะนำว่าเราควรทำความสะอาดใบปัดน้ำฝนบ่อยๆ เพื่อยืดอายุการใช้งานให้นานขึ้น และน้ำยาล้างกระจกก็ช่วยให้เราเห็นภาพได้ชัดขึ้น ไม่ว่าสภาพอากาศจะเลวร้ายเพียงใด